สวัสดีครับ กระผมนายชูชาติพุฒเพ็ง นักวิเทศสัมพันธ์เชี่ยวชาญ กลุ่มงานภาษาสเปนเยอรมันและอาหรับ สำนักภาษาต่างประเทศ วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างมากที่จะมาแนะนำข้อเสนอแนะนวัตกรรม ซึ่งจัดอยู่ในประเภท นวัตกรรมบริการดิจิทัล เชิงสร้างสรรค์ หัวข้อที่ผมต้องการที่จะนำเสนอและแนะนำรายละเอียดให้กับท่านทุกท่านได้ทราบก็คือเรื่อง เอกสารข่าวรัฐสภา ภาษาอาหรับฉบับดิจิทัล เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มันมีที่มาและเป็น story ที่ผมได้ประสบด้วยตัวเอง แรงบันดาลใจที่ผมอยากจะทำเรื่องนี้ก็เนื่องจากว่าผมได้รับข้อมูลนะฮะซึ่งเป็นวาระเยี่ยมคารวะ โดยท่านเอกอัครราชทูต รัฐสุลต่านโอมานประจำประเทศไทย มาเยี่ยมคารวะท่านประธานรัฐสภาในยุคของท่านประธานชวนหลีกภัย ท่านรู้ไหมครับว่าท่านเอกอัครราชทูตรัฐโอมานนั้นท่านกล่าวในระหว่างที่สนทนานั้นท่านบอกว่ารัฐสภาไทยมีข้อมูลภาษาอาหรับน่าสนใจ ประเด็นเหล่านี้เองทำให้ผมรู้สึกถึงข้อมูลที่ผมพยายามที่จะอัปโหลดและนำลงในเว็บไซต์ของรัฐสภาภาษาอาหรับ ที่ผ่านมาผมพบปัญหามากมาย เนื่องจากว่าในเชิงของนโยบายยังไม่เปิดกว้างในลักษณะของการนำข้อมูลที่เป็นภาษาต่างประเทศ เผยแพร่ให้ไปให้ไปสู่สาธารณะ แต่ระยะหลังๆ ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ รวมถึงแผนพัฒนาในเรื่องของการปฏิบัติราชการนะครับของหน่วยงานและองค์กรเริ่มมีการปรับตัวขึ้น โลกเราไปสู่โลกยุคดิจิทัล ผมจึงมองว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเราทำข้อมูลให้เป็น Big Data ขึ้นไป โดยนำข้อมูลที่เป็น internal exchange เราได้เปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างบุคลากรในสำนักงานของเราเอง แล้วเราถ่ายทอดออกมาเป็นภาษาอาหรับเนี่ย มันจะทำให้องค์กรของเรามีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นในสายตาประชาคมโลก ปัญหาที่ผมมองนะครับที่ผ่านมาผมเห็นว่า ข้อมูลต่างๆที่ทางเจ้าภาพเองคือรัฐสภาไทยนะครับ ในวาระของการรับเยือน หรือในระหว่างที่มีการเยือนในต่างประเทศกำหนดการต่างๆทั้งหมดมันรันไปตามวาระ ซึ่งจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ สามสี่ วัน มีฟังก์ชันการทำงานมีกำหนดการต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ผมจึงมองว่าถ้าข้อมูลเหล่านี้จัดทำให้ออกมาเป็นรูปเล่ม โดยมีการกำหนดตามวาระนั้นๆ อธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แล้วนำมาสู่กระบวนการถ่ายทอดและเรียบเรียงในภาษาที่เป็นภาษาต่างประเทศคือภาษาอาหรับ มันจะทำให้มูลค่าของข้อมูล มีความหลากหลาย มีความสร้างสรรค์ และน่าสนใจดึงดูดสำหรับผู้อ่านเป็นอย่างดี ในส่วนนี้เนี่ยครับ มันมีวัตถุประสงค์หลักก็คือผมต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าเพื่อประชาสัมพันธ์องค์กรในด้านของความร่วมมือในเวทีระหว่างประเทศ และการรับเยือนและการเยือนในระดับทวิภาคี ประเด็นที่สองก็คือเป็นเรื่องของการเพิ่มปริมาณข้อมูลที่เป็นทรัพยากรสารสนเทศที่เป็นภาษาต่างประเทศเข้าไปในระบบ หลายคนคงคิดว่า ประเด็นเหล่านี้จะทำอย่างไรให้มันเกิดความน่าสนใจในระบบสังคมของคนที่เป็นข้าราชการด้วยกันเองนะครับ การออกแบบกราฟิกที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ต้องขอบคุณองค์กรนะครับที่เปิดการอบรมโดยเฉพาะสำนักสารสนเทศนะครับ มีการอบรมในเรื่องของการจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์ ที่เป็นเรื่องของอินโฟกราฟิก ซึ่งผมได้มีส่วนเข้าไปอบรมในเรื่องนี้ทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจมากมาย ที่จะพัฒนาข้อมูลที่เป็นข้อมูลเดิมๆ การนำเสนอแบบเดิมๆที่อยู่ในรูปของไฟล์ธรรมดา เช่น พี ดี เอฟ มันปรับเข้ามาสู่การออกแบบสื่อที่มีความสวยงาม การใส่ layer การเพิ่มภาพเพื่อที่เล่าเรื่อง ไอ้จุดแข็งตรงนี้คือภาษาที่ออกมา เป็นการถ่ายทอดข้อมูลจากข้อมูลที่เราได้รับนะครับ ในแต่ละฟังก์ชัน ซึ่งเราจะหาข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้ในหน้าเพจหลัก เพราะข้อมูลของการเยือนเนี่ยมันกระจายอยู่ในแต่ละวาระ ซึ่งเจ้าภาพก็จะเป็นคนละคนกัน คนละหน่วยงานกัน คนละกลุ่มกัน ภาพข่าวต่างๆ ก็จะกระจายอยู่ในหลาย ๆ ที่ วิธีการของผมคือการนำเอาภาพข่าวเหล่านั้น และเนื้อหาข่าวที่ได้นำเสนอไปแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในหน่วยงานใดหรือสื่อไหน ผมจะเอามาแล้วมาเรียบเรียงใหม่ ให้เป็นวาระงานของแต่ละวัน และนำมาเรียบเรียงเป็นภาษาถ่ายทอดออกมาเป็นภาษาอาหรับ สู่เอกสารข่าวรัฐสภาภาษาอาหรับฉบับดิจิทัล